กินอะไรเดียวเนี่ย
อะไรก็ได้ครับพี่
จริงเหรอ อะไรก็ได้เลยเหรอ ล้อเล่น เอาอาหารญี่ปุ่นป่ะ
ก็ได้ครับ
โอเค เออฟาร์ม
ครับ
ต่อไปเนี้ยไม่ต้องเรียกพี่หมอหรอกเรียกพี่ไบร์ทเฉยๆก็พอ
ครับพี่ไบร์ท เออพี่ไบร์ทครับ
ครับ
เดี๋ยวผมขอตัวไปห้องน้ำแป๊บนึงนะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่รอนี่นะ
เดี๋ยวมานะ
ก่อนสบายดีนะ
เหมือนเดิมแหละ
เรื่องมิวกับมึง จะ return กันปะวะ แล้วถ้าเราอยากเริ่มใหม่ล่ะ นายยังใช้เบอร์เดิมอยู่ปะ
ก็เหมือนเดิมแหละ ไม่เคยเปลี่ยนอยู่แล้ว เฮ้ย
หึ
เป็นไรเนี่ย
เปล่าไม่ได้เป็นไรนี่
เอานี่
เอาให้กูทำไมเนี่ย
ก็เห็นมึงยุกยิกยุกยิกอะไรไม่รู้อะกูไม่มีสมาธิเอาไป
ฮะ
นี่คงเป็นเฟือกอันแรกของมึงในชีวิตใช่ไหมเนี่ย นี่ตัวช่วยเว้ยเอาไว้แย่ตรงที่มึงคันไง
เอาเหรอวะ
เออ
เออไหนลองดิ
แย่เข้าไป
เออดีว่ะ เออแม่งดีว่ะ
เฮ้ย
ฮะ
ถ้าหายคันแล้วเนี่ย มึงรีบมาช่วยกูทำรายงานด้วยเข้าใจป่ะ ต้องเอารายงานเนี่ยไปให้ฝ้ายกับไอ้ฟาร์มทำ presentation ต่อเข้าใจป่ะ
เออรู้แล้วนะ พูดมาก อ่ะคืน
โอ้โห
ทำไมยิ่งเก่ายิ่งขันวะ
ขี้ใครทั้งนั้นเลยมึงเนี่ย
รังเกียจเหรอ
มึงเก็บไว้เถอะ เดี๋ยวมึงต้องคันอีกนาน อีกอย่างไม่ใช่ของกู ของยิหวามัน
เฮ้ย ใช่เหรอเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้มันทดสอบกินหน่อยดีกว่า
ฮัลโหล มิว ว่าไง เราอยู่ข้างล่างแล้ว มิวอยู่ไหนอะ
ก่อน
มิวรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นี่
เรามาหาเพื่อนที่นี่แล้วเห็นกรนะ
มีอะไรหรือเปล่า
ต้องมีอะไรด้วยเหรอถึงจะคุยกับกรได้ แต่อยากคุยกับกรแบบที่ไม่มีเพื่อนกรดูบ้าง เราว่ามันดูไม่ค่อยชอบหน้าเราเท่าไหร่
มันคงโกรธอะ ทั้งเรื่องที่สนามบอล แล้วก็เรื่องเก่าๆ
กรเล่าให้ฟังด้วยเหรอ
ก็ ไม่ได้เป็นความลับอะไรนี่
เรารู้ว่ากรโกรธนะ แต่ตอนนั้นเราผิดไปแล้วจริงๆ เราอยากขอโอกาสจากกรนะ เรารู้ว่าไม่มีใครดีเท่ากร กรอย่างเงียบดิ
เราไม่มีคำตอบอะไรให้มิวหรอก มิวกลับไปเถอะ
เพื่อนกรคนนั้นใช่ปะ
มันไม่เกี่ยวอะไรกับมันหรอก
งั้นเราจะเชื่อกรนะ ว่าเขาเป็นแค่เพื่อนเฉยๆของกรนะ งั้น เราขอโทรหากรอีกนะ รอไปก่อนแล้วกัน เพื่อนเรารออยู่อะ แต่เราไม่ยอมแพ้เรื่องกรหรอกนะ
เฮ้ย
แบบนี้โอเคขึ้นไหม
ผมก็แค่อยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่มีอะไรเลยนะครับแต่อาจารย์กลับเลือกที่จะหนีเหรอครับ
ถ้ากูขอรู้สึกกับมึงมากกว่าเพื่อน ได้ปะวะ
กูอนุญาตให้มึงรู้สึกได้เว้ย แล้วก็เว้น เมื่อปี ปีพุทธศักราช
กรชอบน็อคใช่ไหม
ฮ่า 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 เข้าใจ ฉันเข้าใจ ทุกอย่าง เลิกบังเลิกอำพรางขอให้ฟังกันก่อน เรื่องเราหากจะคิดไปจะอยู่ไปใหญ่ให้มอง อยู่เราสองก็คงปวดใจ สองใจคิดไปคนละอย่าง ต่างคนต่างมีทางรักจำทนกันได้ สองคนไม่เคยเข้าใจคนให้อภัยไม่มี อยู่อย่างนี้แล้วดีอย่างไร มันดีอย่างไร คงมีเพียงแค่รักกัน แล้วรักนั้นมันมีสุขไหม คงเป็นเพียงเราเผลอไปไม่ตั้งใจ จะรักกันให้มันยั่งยืนฝืนไปตรมใจเปล่า อยู่เดียวอาจเปลี่ยวเหงาขอเพียงเราเป็นเพื่อน เสียใจอาจจะเสียใจคงไม่นานไปก็เลือน อาจจะเหมือนเมฆลอยผ่านไป ทำใจ ก็ลืม คง มีเพียงแค่รักกัน แล้วรักนั้นมันมีสุขไหม คงเป็นเพียงเราเผลอไปไม่ตั้งใจ จะรักกันให้มันยั่งยืนฝืนไปตรมใจเปล่า เมื่อใดหากใจเหงาสองเรายังเป็นเพื่อน แยกไปใช่จะรักกันยังผูกใจกันดังเหมือน เพื่อนจะรักดังเดิมได้ไหม นะเธอ คงมีเพียงแค่รักกัน แล้วรักนั้นมันมีสุขไหม คงเป็นเพียงเราเผลอไปไม่ตั้งใจ จะรักกันให้มันยั่งยืนฝืนไปตรมใจเปล่า อยู่เดียวอาจ